สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุง อาการ น้ำไม่เข้า อาการ 4C น้ำไม่เข้าเครื่อง วาล์วน้ำเข้า ฝั่งน้ำยาปรับผ้านุ่มปรับได้ 4.3K วาล์วน้ำเข้า วาล์วน้ำเข้า ฝั่งน้ำเข้าผงซักฟอก ขาดครับ ทีนี้มาวัดไฟที่ป้อนดูครับ AC 110 โวลต์ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ มาวัดดูโอห์ม ระหว่าง โซลินอยด์ขดลวดโซลินอยด์ฝั่งดี ได้ 4.2K 4.2K โอห์ม ฝั่งที่ขาด ไม่ขึ้นครับ พอดีผมมี ขดลวดโซลินอยด์สำรอง เราวัดดู 4.3K ก็ ถ้ามีก็เปลี่ยนยกเลยครับ แต่พอดีผมมีสำรอง มาดูวิธีเปลี่ยน ต้องค่อยๆครับ เดี๋ยวมันหัก ออกละ อันนี้ก็หมุน ค่อยๆหมุน ค่อนข้างแน่น 4.2K 4.3K ไม่ได้ครับ ครับ เครื่องซักได้ปกติ สรุปสาเหตุมาจาก วาล์วน้ำเข้า ขดลวดขาด ทำให้น้ำไม่เข้า เครื่องจะ error 4C แล้วเครื่องก็ไม่ทำงานต่อ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม